ในอดีตการย้อนกลับไปห้ากัปจากภัทรกัปนี้ ได้มีพ่อค้าเร่สองคนอาศัยอยู่ในเมืองเสรีวะ พ่อค้าทั้งสองมีชื่อตรงกันกับเมืองที่อาศัยอยู่คือเสรีวะ แม้ว่าจะมีชื่อเหมือนกันแต่ทว่าทั้งสองกลับมีอุปนิสัยใจคอที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน วันหนึ่งทั้งสองต่างก็นำสินค้าของตนข้ามแม่น้ำไปขายยังเมืองอัฏฐปุระ
พี่เสรีวะ ท่านจะไปทางไหน
เราจะไปทางนี้
ขอให้ขายดีๆนะพี่นะ
เออ เจ้าก็เหมือนกันนะ
ณ เมืองอัฏฐปุระได้มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของอดีตเศรษฐีตระกูลเก่าแก่มากตระกูลหนึ่ง ซึ่งบัดนี้ได้ถึงกาลฉิบหาย คนในตระกูลต่างก็ล้มหายตายจากกันไปเกือบหมด คงเหลือแต่ยายหลานคู่หนึ่งตกทุกข์ได้ยากตรากตรำต้องรับจ้างเขาเลี้ยงชีพพอประทังชีวิตไปวันๆหนึ่งเท่านั้น ขณะนั้นเองพ่อค้าคนแรกก็ได้ตะโกนขายสินค้าผ่านมาถึงบ้านของยายหลานคู่นี้
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามา ไม่ซื้อไม่ว่าเลือกชมกันก่อนได้นะครับ
ไหนมีอะไรบ้างจ๊ะ
วิสร้อยคอเส้นนี้สวยดีนะเธอ
อุ้ยอันนี้ก็สวยนี่นี่นี่
วิจริงด้วยเนี่ยโอ้โหลองใส่ได้ไหมเนี่ย
ลองใส่ได้เลยจ้าเครื่องประดับสวยๆงามๆทั้งนั้น
ว้าวสวยจังเลยอยากได้บ้างจังเลยเนี่ย ยายจ๋ายายเนี่ยตอนนี้มีพ่อค้ามาขายเครื่องประดับซื้อให้หนูสักชิ้นสิจ๊ะยาย
หลานรัก เราน่ะเป็นคนยากคนจน เงินที่หามาได้ก็แทบไม่พอกินพอใช้อยู่แล้วจะเอาอะไรไปแลกของของเขาได้ล่ะ อย่าไปอยากได้มันเลยนะ
อืมให้หนูลองดูว่ามีอะไรพอจะแลกได้บ้างนะจ๊ะยายนะ หลานสาวไม่ละความพยายามสู้อุตส่าห์วิ่งเข้าไปในบ้านหยิบถาดเก่าคร่ำคร่าใบหนึ่งซึ่งเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วแล้วนำออกมาขออนุญาตยายเพื่อแลกกับเครื่องประดับ ยายจ๋าถาดใบนี้มันเก่ามากแล้วหนูขอเอาไปแลกกับเครื่องประดับได้ไหมจ๊ะยาย
อ้อ ลองดูก็ได้
ขอบคุณมากจ้ะยาย ในตอนนั้นเองพ่อค้าก็ได้เดินทางผ่านมาทางหน้าบ้านของยายหลานคู่นี้พอดี
พ่อค้าพ่อค้า พ่อค้ามาทางนี้หน่อยสิจ๊ะ
มีอะไรหรือยายเฒ่า
พ่อหนุ่ม ช่วยยายดูหน่อยเถอะว่าถาดใบนี้พอจะแลกกับสินค้าอะไรได้บ้าง
เมื่อพ่อค้ารับถาดมาถือก็รู้สึกว่าถาดนี้มีน้ำหนักมากผิดถาดธรรมดา
อืม เอ๊ะ ทำไมมันหนักผิดปกติ ไหนลองใช้เข็มขีดดูสิ
พ่อค้าจึงเอาเข็มลองขีดหลังถาดดูก็ปรากฏว่ามีรอยเส้นเหลืองอร่ามจึงทราบทันทีว่าถาดใบนี้ทำด้วยทองคำมีมูลค่านับแสนทีเดียว
โอ้ย นี่มันถาดทองคำนี่ ยายเฒ่านี่มันโง่จริงเลย ไม่รู้ว่าถาดใบนี้ มันมีราคามากกว่าสินค้าทั้งหมดของเราซะอีกนะ เราเอาถาดใบนี้มาฟรีๆดีกว่า
พ่อค้าบังเกิดความโลภจัดคิดอยากจะได้ของฟรีจึงแซงทำทีว่าไม่สนใจถาดใบนี้
ถาดใบนี้ไม่มีราคาพอที่จะแลกสินค้าอะไรได้หรอก เฮ้ย
พ่อค้าจึงโยนถาดนั้นทิ้งลงกับพื้นอย่างไม่ยี่หระ แล้วจึงเดินจากไป
อย่าเสียใจเลยนะหลาน ถ้ายายมีเงิน ยายจะซื้อกำไรสวยๆให้นะจ๊ะ
บ่ายวันนั้นเองพ่อค้าอีกคนหนึ่งซึ่งเดินขายของไปตามบ้านต่างๆก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของยายหลานคู่นี้
เชิญครับ มาเลือกชมเลือกซื้อเครื่องประดับสวยๆงามๆราคาไม่แพงครับ
ฝ่ายหลานสาวก็ยังคงรบเร้าให้ยายซื้อของให้ ยายจ๋าซื้อเครื่องประดับให้หนูสักชิ้นสิจ๊ะยาย
เฮ้อ เมื่อเช้าพ่อค้าคนนั้นโยนถาดของเราทิ้ง เจ้าก็เห็นอยู่แล้ว จะเอาอะไรไปแลกกับเขาอีกล่ะ
ยายจ๋าพ่อค้าคนเมื่อเช้าเนี่ยพูดจาหยาบคายผิดกับคนนี้ท่าทางใจดีพูดจาก็อ่อนโยนเขาคงให้เราแลกหรอกนะจ๊ะยาย
ลองอีกครั้งก็ได้เอ้า พ่อค้าพ่อค้ามาทางนี้หน่อยจ้า พ่อหนุ่มช่วยดูทีเถอะว่าถาดใบนี้พอจะแลกกับเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งได้ไหม
เมื่อพ่อค้ารับถาดมาพิจารณาดูก็ทราบว่าถาดใบนี้ไม่ใช่ถาดธรรมดาแต่เป็นถาดทองคำ
เอ๊ะ นี่มันถาดทองคำนี่ ยายครับ ถาดใบเนี้ยมันเป็นถาดทองคำมีค่านับแสนทีเดียว สินค้าทั้งหมดของฉันนี่ยังไม่มีค่าพอที่จะแลกกับถาดทองคำใบนี้เลยนะครับ
สองยายหลานทำหน้าแปลกใจจึงถามชายหนุ่มเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง
พ่อหนุ่มเธอแกล้งพูดเล่นหรือเปล่า
ถาดใบนี้เป็นถาดทองคำจริงๆครับยาย
ถาดใบนี้กลายเป็นทองคำขึ้นมาได้ก็เพราะบุญของท่านเองจงรับไปเถอะ แล้วจะให้ข้าตอบแทนแก่เราเท่าไหร่ก็สุดแต่ท่านจะเห็นสมควร
ถ้าอย่างนั้นสินค้าทั้งหมดนี้และเงินของผมทั้งหมดขอยกให้ยายทั้งหมดเลยนะครับ
ขอบใจมากจ้ะพ่อหนุ่ม
ขอเพียงตาชั่งและเงินค่าเดินทางข้ามแม่น้ำก็พอแล้วครับยาย
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆ
อืมงั้นผมขอลาก่อนนะครับยาย
โชคดีนะพ่อหนุ่ม
ผมไปก่อนนะครับ
ส่วนพ่อค้าใจคดเมื่อออกจากบ้านสองยายหลานแล้ว ก็เดินเร่ขายสินค้าไปตามลำดับด้วยใจคอที่กระวนกระวายจดจ่ออยู่แต่ถาดทองคำที่ตนขว้างทิ้งนั้นจนถึงเวลาจึงได้ย้อนกลับไปยังบ้านของสองยายหลาน
ได้เวลากลับไปบ้านยายเฒ่าแล้ว ยายเฒ่า ออกมาหน่อยเถอะ
อ้าวพ่อค้ามีอะไรหรือ
เอาก็ถาดใบนั้นไง เอามา เราจะยอมให้แลกสินค้าชิ้นหนึ่งตามใจชอบ
เจ้าคนใจคดเมื่อเช้านี้นี่เอง เจ้าบอกว่าถาดทองของเราไม่มีราคาค่างวดพอที่จะแลกสินค้าของเจ้าได้ แต่เมื่อสักครู่นี้มีพ่อค้าเร่อย่างเจ้าเข้าใจซื่อและมีคุณธรรม ได้แลกถาดทองใบนั้นไปเสียแล้ว ให้เงินและสินค้าทั้งหมดแก่ฉันทีเดียว
จริงหรือ โธ่ไม่น่าเลย โอ้ย
พ่อค้าใจคดบังเกิดความเสียใจจนสุดจะระงับได้ถึงกับเป็นลมหมดสติไป พอฟื้นขึ้นมาความเสียดายได้พุ่งแล่นท่วมท้นหัวใจจนควบคุมสติไว้ไม่อยู่ ได้ลุกขึ้นโปรยปลายข้าวของเงินทองเรี่ยราดท่าทางเลื่อนลอย
โถ่เอ้ยของพวกนี้จะมีค่าสักเท่าไหร่เทียบกับถาดทองคำไม่ได้เลย อืมถาดใบนั้นมันต้องเป็นของข้า
ว่าแล้วพ่อค้าก็คว้าคันชั่งถือไว้ต่างอาวุธแล้วก็ได้วิ่งไล่ตามพ่อค้าใจซื่อไปอย่างไม่คิดชีวิต
เจ้าเสรีวะ เจ้าต้องเอาถาดทองคำมาคืนให้ข้าให้ได้
ณ ที่ท่าน้ำพ่อค้าหนุ่มเสรีวะใจซื่อกำลังจะออกเดินทางข้ามฝั่งกลับไปก็ได้ครุ่นคิดอยู่ในใจถึงความโชคดีของตน
อืม บุญของเราจริงๆที่ได้ถาดทองคำใบนี้มา
ฝ่ายพ่อค้าใจคดได้วิ่งกระหืดกระหอบไล่ตามมาด้วยหวังจะได้ถาดทองคำคืนมา แต่เมื่อถึงท่าน้ำก็เห็นเรือกำลังลอยลำอยู่กลางแม่น้ำจึงร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่ง
คนเจ้าเรือ กลับมาก่อน กลับมารับข้าก่อน กลับมาเร็วๆ
เอ๊ะ นั่นพี่เสรีว่านี่ คงจะตามมาแย่งถาดทองคำเราเป็นแน่ พี่ชาย อย่ากลับไปนะ รีบพายข้ามไปเร็วๆ
เฮ้ยข้าบอกให้กลับมาเจ้าเสรีวะ ถาดใบนั้นน่ะมันเป็นของข้าเอาคืนมานะ
ฝ่ายพ่อค้าใจคดเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็ยิ่งคุ้มแค้นหนักขึ้น มือทั้งสองกำเม็ดทรายชูขึ้นพร้อมกับกล่าวอาฆาตว่า
เจ็บใจนักเจ้าเสรีวะ จงฟังให้ดี หากจำนวนเม็ดทรายในมือข้านี้ คือภพชาติที่เจ้าและข้าจะเกิดอีก ข้าจะติดตามเจ้าไปจองล้างจองผลาญเจ้าจนจะถึงที่สุด จนกว่าจะเข้าพระนิพพานไปข้างหนึ่ง
ด้วยจิตที่เร่าร้อนด้วยเพลิงโทสะรุนแรงจึงทำให้พ่อค้าใจคดกระอักเลือดออกมาขาดใจตายอยู่ณตรงนั้นเอง
โอ้ พี่เสรีวะ ไม่น่าเลย
ด้วยจิตที่ผูกเวรของพ่อค้าใจคด เมื่อละโลกไปแล้วก็ดำดิ่งสู่มหานรกทนทุกข์ทรมานอยู่เป็นเวลานานแสนนาน นับแต่นั้นมาพ่อค้าทั้งสองหากเกิดมาพบกันชาติใดไม่ว่าจะเกิดเป็นสัตว์เป็นมนุษย์หรือแม้แต่เกิดเป็นญาติกันก็ตามพ่อค้าใจคดก็มักจะตามล้างตามผลาญจองเวรกับพ่อค้าใจซื่อตลอดมาทุกภพชาติ ส่วนพ่อค้าใจซื่อได้กลับบ้านของตนนำถาดทองคำไปขาย ตั้งตัวทำการค้าร่ำรวยเป็นเศรษฐีและได้ทำบุญทำทานอยู่จนตลอดชีวิตของเขา